สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว สูตรเม็ดเดียวครับผมสามฮานอยพิเศษปกติ แล้วก็ วี ไอ พี วันที่เจ็ดเดือนสิบปีหกเจ็ดนะครับผมสามฮานอยเมื่อวานนี้ผมให้ห้านะห้ามานะห้ามาเนาะ อ่ะผมเน้นปกติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วี ไอ พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาเป็นรอบปกติห้าแปดตรงๆเลย ตรงๆห้าแปดนะ อืมพิเศษนะห้าสี่ไม่มีโอ้โหเสียดายทุกคน ไม่มีห้าสี่ เนาะไม่มีอ่าเสียดายนะ เด่นห้ามาอยู่ อ่ะเมื่อวานนี้ห้ามาสองรอบนะครับผม มาตามกันต่อ มาตามกันต่อครับผมงวดนี้เด่น สามฮานอยวันนี้ครับผมขอให้มีเก้ามา เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าหก เก้า อืม อ่ะเก้าห้านะ เก้าแปด เก้าหนึ่ง สามห้าน้อยครับผมขอให้มีมา วันที่เจ็ดเนาะ วันที่เจ็ดจะเป็นเจ็ดหรือเปล่าเนี่ย จะเป็นเจ็ดหรือว่าหรือว่าจะเป็นเก้าถ้าถ้าอยากจับเจ็ดก็ก็ได้นะครับผมนะ จับเจ็ดก็ได้จับเก้าก็ได้ หรือว่าจะสี่ก็ได้นะสี่นี่ก็ไหลทุกวันเลย มาเกือบทุกวันเลย เลขสี่นะ พิเศษนะพิเศษผมว่าไม่น่าจะมานะ ไม่น่าจะมาครับผมเอาไปแค่นี้พอยี่สิบ ปกติสี่สิบ วี ไอ พี สี่สิบ สองรอบครับผมเป็นรอบปกติกับ วี ไอ พี ตัวเน้นก็จะมีเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็ เก้าหก นะครับผม ก็ได้เท่านี้ครับผมสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียว สาม ฮานอย ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ